กดปุ่มนี้สะบัดปุ๊บ อ่ะตัวนี้นะฮะเป็นมีดที่เพิ่งซื้อมาล่าสุดนะครับ แกะง่ายครับก็คือนี่ฮะด้านหลัง ฉีกอย่างนี้เลย มันจะเป็นรอยปรุอยู่แล้วนะครับ อืมรอยปรุมัน อืมเฮ้ยน้ำหนักเบาอะ เทียบกับอันนี้ อันนี้เบามาก คืออันเนี้ยอันเก่านะครับ body มันเป็นโลหะนะครับ น่าจะเป็นพวกแมกนีเซียมอลูมิเนียมอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ย เป็นพลาสติกนะครับ Milwaukee FASTBACK ห้า in หนึ่ง นะครับ เป็น Press and Flip ก็คือพูดง่ายๆคือมันเป็นมีดพับนั่นเองมีดพับของแบรนด์ Milwaukee Milwaukee ก็คือรู้กันอยู่แล้วครับ มันเป็นแบรนด์เครื่องมือช่างนะครับ แล้วก็เครื่องมือช่างก็จะทำพวก tool เล็กๆ อุปกรณ์เล็กๆ ออกมามากมาย หนึ่งในนั้นก็คือพวกมีดพับ ผมว่า Milwaukee เนี่ยเป็นแบรนด์หนึ่งที่ทำมีดพับออกมาเยอะมาก แล้วก็แบบเฮ้ยมันใช้งานได้จริงใช้งานได้ดีก็คือมีการดีไซน์ ดีไซน์ที่เป็นของตัวเองอ่ะ อันนี้คือเขาค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง แล้วก็ถูกคิดออกมาได้แบบ โอเค ผมก็ใช้มีดเยอะพอสมควรนะครับ พอจับอันนี้ก็ถือว่าเฮ้ยในจับถนัดมือก็คือจับได้มือเดียวอะไรเงี้ยอ่ะมาดูคุณสมบัติหลักๆของมันก่อนดีกว่านะฮะ อันนี้มันเป็นใบมีดนะครับ ความยาวสามนิ้วนะฮะสามนิ้วจริงๆนะครับ ใบมีดสามนิ้วน้ำหนักก็สเปคมันก็บอกประมาณ ศูนย์จุดสาม ปอนด์ประมาณนี้ก็คือถือว่าเบานะครับ แล้วก็ใบมีดเป็นสแตนเลสสแตนเลสเนี่ยมันจะเป็นผิวด้านอ่ะ มันจะไม่ใช่แบบ เงาเงาเหมือนทั่วไป ผมก็จะมีแบบมีดอ่าอันเนี้ย อันนี้เป็นสแตนเลสเหมือนกัน อันนี้มันสแตนเลสรมดำนะครับ แล้วก็สแตนเลสเงาเงาอะไรเงี้ย อันนี้เกิดเทียบอันนี้ใบมีดมานักสี่นิ้วนะครับ เทียบอ่าไม่ถึงสามนิ้วครึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น สี่นิ้ว ดูแล้วคล้ายๆกันนะครับ ก็คืออันนี้เป็นอันที่ใช้อยู่ปัจจุบันก็คือ มันจะเป็นยางนะครับ เป็นยางนี่มันก็ดีมันจับหนึบมาก แต่ว่าอันนี้เป็นพลาสติกทั้งตัว แต่ข้อเสียของยางก็คือเนี่ยคลิปตรงนี้มันเหน็บกางเกงยากมากนะครับ ความพิเศษนะครับ ดูที่ส่วนใบนะครับ ใบเนี่ยเป็นใบสแตนเลส ผิวด้านนะครับ ก็คือมันจะเป็นรอย แล้วก็จะมองไม่เห็นนะครับ แล้วก็ลดการสะท้อนของแสงก็จะไม่เงาวับวับวับอะไรเงี้ย เป็นรอยเป็นอะไรมันก็จะแบบไม่น่าเกลียดมากหนึ่งนะ แล้วก็ ไอ้ที่แบบผมว่ามัน ตัดสินใจซื้อมีดอันนี้นะครับ ไม่ใช่เพราะว่ามันห้า in วันอย่างเดียวนะ คือใบกึ่งหยักครับ สำหรับงานช่างอ่ะ งานช่างใครทำงานช่างหรือใครทำงานพวกอ่า adventure ผจญภัย camping หรืออะไรประมาณนี้ ผมว่ามีดใบกึ่งหยักเป็นมีดที่เหมาะสมในการใช้งานมากที่สุดแล้ว เพราะว่า เชือกอ่ะ เชือกเส้นใหญ่ๆ พลาสติกอ่าพวกไม้พวกอะไรที่เราจะตัดเนี่ย ถ้าเกิดเป็นมีดใบเรียบอ่ะ มันตัดยากนะครับ เชือกเส้นเหนียวขนาดไหนเลื่อยปึ๊ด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 เนี่ยมันออก มันไม่ได้เอาไว้ให้เลื่อยนะครับเนี่ย มันเป็นใบแบบ ใบตัดของที่ตัดยาก พวกพลาสติกขวดน้ำอะไรประมาณเนี้ยแบบไปเที่ยวเนี่ยแบบเฮ้ยแก้วไม่พอตัดขวดเนี่ยโอ้โหตรงนี้จะตัดง่ายมาก แล้วมันจะรักษาความคมค่อนข้างดีคือ มันจะไม่ใช่ส่วนที่ต้องใช้งานประจำฉะนั้นไอ้ตรงนี้จะคมค่อนข้างมากดูความคมของมันนะครับเนี่ยก็คือโอ้มันค่อนข้างคมเลยนี่ เล็มเนื้อตัวเองให้ดูเลยใบมันเนี่ยก็คือก็เรียกว่าเขาเรียกว่าน่าจะเรียกว่า drop point มั้งคือมันบะใบมันจะ drop มันก็ไม่ได้หักศอกขนาดนั้นคือถ้ามันหักศอกเนี่ยมันใช้งานยากมีมุมหักโค้งนิดนิดหนึ่งนะฮะมันก็โอเค ผมว่าใช้งานได้ดีความหนาของใบก็หนาที่สุดก็สามมิลก็โอเคครับ ความหนาขนาดนี้ผมว่าพอใช้งานแล้วก็คือใช้งานทั่วไปอ่ะไม่ได้เอาไปแบบ บุกป่าอะไรเงี้ยก็น่าจะโอเคแล้วก็ใช้งานในเมืองความเจ๋งของอย่างคือมันเป็นมีดที่เปิดได้ด้วยมือเดียว คำว่ามีดได้เปิดได้ด้วยมือเดียวคือใช้งานแล้วปิดเปิดได้ด้วยมือเดียวมันสำคัญยังไงนะครับคือเวลาคุณจะหยิบจับเครื่องมือหรือคุณต้องปีนที่สูงอ่ะมือหนึ่งคุณต้องจับเกี่ยวกับบันไดหรือก็ตามแล้วคุณต้องควักมีดออกมาจากเอวปั๊บแล้วคุณต้องเปิดมันด้วยมือเดียวนะสำคัญมากคุณจะเหน็บไว้ท่านี้แล้วพอคุณเปิดปุ๊บคุณหยิบมาปุ๊บดึงออกแล้วก็ปลดล็อกตรงนี้ครับตรงนี้เป็นปุ่มล็อกกดล็อกปุ๊บปุ๊บไม่เปิดนะครับมันไม่ใช่มีดออโต้ปลดล็อกแล้วก็สะบัดนิดนึงปุ๊บปุ๊บอ่ากดอีกทีก็ไม่ปิดนะครับนี่มันจะเป็น เขาเรียกว่า slide lock ก็คือเอามือเลื่อนนะครับปุ๊บแล้วก็เอานิ้วชี้นะกดนิดนึงปุ๊บแล้วก็ปิดนะครับ มันสามารถปิดเปิดได้ด้วยมือเดียวกดปุ่มนี้สะบัด ปุ๊บเปิดปิดได้ด้วยมือเดียวมันจะใช้งานสะดวกมากเวลาเราปีนที่สูงปุ๊บเปิดสะบัดปุ๊บเปิดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเก็บเอ้ยปุ๊บเก็บปุ๊บมือกดล็อกปุ๊บปุ๊บเก็บเรียบร้อยแล้วก็เหน็บกระเป๋ากางเกงปุ๊บเหน็บ คุณสมบัติของมันนะครับว่า ห้า in หนึ่ง อ่ะมันมีอะไรบ้างนะครับบอกเลยอ่ะข้อที่หนึ่งครับก็คือ ใบมีดกึ่งหยักครับใบมีดกึ่งหยักปุ๊บใบมีดกึ่งหยักเอาไว้ตัดพวกวัสดุอะไรที่มันตัดยากๆนะครับอันนี้คุณสมบัติข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือที่เปิดขวดจะไปปุ๊บแล้วก็ เปิดขวดปกติใช้ไฟแช็กเปิดครับไม่ต้องนะครับนี่มันมีที่เปิดขวดให้ควักมาเปิดโป๊ะเปิดโป๊ะไม่ต้องมางัดนะครับปกติผมใช้มีด ผมว่าไม่ใช้ไฟแช็กเปิดเนาะนี่ผมใช้ด้ามมันเปิดนี่งัดโป๊ะโป๊ะโป๊ะนะครับนี่เป็นรอยกระจุยกระจายหมดนะครับไม่ต้องละนี่นี่มีที่เปิดให้ซึ่งแบบเฮ้ยผมว่าแม่งโคตรดีนะฮะที่เปิดขวดนี่เป็นอะไรที่แบบ อ่าสาย สายขี้เมานะครับสำคัญมากอ่ะต่อไปก็คือเป็นไขควงไขควงเนี่ย เจ๋งมากนะฮะเพราะว่าคือแทบจะอุปกรณ์รอบๆตัวของเรานะครับที่เป็นช่างเนี่ยก็คือส่วนมากจะเป็นหัวฟิลิปก็คือหัวบวกนี่นะครับปุ๊บนะพอเปิดมาปุ๊บเฮ้ยมันล็อกเว้ยแล้วด้ามอ่ะพอเปิดด้ามนะครับเนี่ยก็จับมาโคตรเข้ามือนะครับ โคตรเข้ามือคือจะแบบว่าแทงหรือตอกก็ได้นะครับโคตรเข้ามือแล้วแกนตรงนี้ค่อนข้างหนาหนาสามมิลเลยทีเดียวแล้วก็ระบบล็อกนะครับก็ไม่ใช่ไม่ได้ไปทางนี้นะครับไปอีกทางหนึ่งปลดล็อกปุ๊บล็อกนะครับ ล็อกทางนี้ปุ๊บโอ้โหก็ค่อนข้างจะอยู่ค่อนข้างจะแข็งแรงหัวนะครับนอกจากหัวบวกแล้วมันก็มีหัวลบด้วย หัวลบข้างในเป็นแม่เหล็กนะครับเนี่ยโยนไป ปึ๊บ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 อ่ามันก็จะล็อกนะครับเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรง ไม่หลุดง่ายแล้วก็อ่า ขั้วมันตรงนี้นะครับ มันก็สามารถเปลี่ยนหัวได้หลายๆแบบถ้าเกิดคุณมีเครื่องมืออยู่แล้ว แล้วมันเป็นหัวระบบนี้อยู่แล้วมันก็ใช้ได้แล้วก็เนี่ยอันนี้เป็นคุณสมบัติที่สี่ก็คือ สามและสี่นะครับ ห้าคือไอ้ตัวนี้ ห้าคือไอ้หกเหลี่ยมตัวนี้หกเหลี่ยมตัวนี้ อืมน่าจะเป็นตัวมาตรฐานแล้วมั้งคือเอาไว้ใช้แบบพวกเปิดเคสคอมอะไรประมาณนี้ครับ ก็เป็นมาตรฐานก็สามารถเอามาเปิดได้นะครับประมาณนี้ก็ใส่ปุ๊บ ใส่ไปปุ๊บมันก็จะล็อก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะมันก็จะล็อกอยู่อย่างเงี้ยล็อกก็แข็งแรงไม่ต้องกลัวหล่นหายผมว่ามันไม่หล่นหายหรอกนะแล้วก็ตัวล็อกตรงนี้ก็ปลดล็อกนี้ฟึบ พับปั๊บนะฮะมันก็อยู่ตรงนี้ ก็เปิดค่อนข้างยากก็คือแข็งอยู่นะครับแล้วก็มีร่องร่องตรงนี้เอาไว้ทำไมก็คือกรณีที่เฮ้ยเปิดยากนะครับ ใส่ถุงมุ้งถุงมือก็จะจิ้มเข้าไปได้แล้วก็เปิดก็ไม่ออกนะครับนี่ต้องกดปุ่มล็อกด้วยปุ๊บเอาไว้เปิดสองมือปุ๊บประมาณนี้นะฮะ ล็อกประมาณนี้พอดีนอกจากใบมีดกึ่งหยักแล้วที่ผมพูดไปเนี่ยระบบล็อกที่แบบเฮ้ยค่อนข้างจะดีล็อกที่เรียกว่าล็อกสองชั้นเลยดีกว่าตัวนี้มีระบบ safety คือกดล็อกกดก่อนมันถึงจะเปิดได้นะครับ ฉะนั้นมันหล่นเนี่ยปุ้งมันไม่เปิดเองเนี่ยหล่นโป๊ะมันอาจจะเปิดเอง นะฮะแล้วอาจไปที่มือได้มีดของ Milwaukee อย่างตัวเนี้ยก็จะมีปุ่มกดล็อกซึ่งตัวเนี้ย ตัวเนี้ยกดแล้วเปิดเลยนะครับ ก็จะ จำเป็นต้องมีตัวล็อกเลยแหละเพราะว่า ใบมันเป็นคัตเตอร์มันคมนะนิดเดียวมันก็แตะนิดๆมันก็จะบาดมือแล้วโอเคมา step ต่อไปก็คือ เนี่ยฮะคลิปลวดคลิปลวดคลิปลวดกับคลิปไม่ลวดนะฮะน่าจะมีสองแบบนะฮะคือไม่มีคลิปมีคลิปแล้วก็เป็นคลิปลวดนะฮะผมว่าคลิปลวดเนี่ย work สุดแล้วผมว่าก็รวมข้อดีของหลายๆอย่างมาไว้ด้วยกันนะครับแล้วก็ ไม่เป็นสนิมด้วยสามารถพกไปลงน้ำลงอะไรได้คือ แล้วคนที่พกมีดตลอดอย่างผมเนี่ยคือก็จะมีจุดหนึ่งคือ มีดเราเนี่ย ควรจะเป็นสแตนเลสนะเพราะเจอเหงื่อนะครับเจอฝนเติมตากฝนต้องไป outdoor ลงทะเลผมลงทะเลผมก็พกมีดนะครับดำน้ำผมก็พกมีดว่ายน้ำผมก็พกมีดดังนั้นมีดต้องเป็นสแตนเลสเท่านั้นไม่งั้นสนิมกินเกลี้ยงครับก็ประมาณนี้ฮะก็คือเอามารีวิวให้ดูกันนะครับตอนนี้ก็น่าจะมีขายตามพวกช็อป Milwaukee ทั่วไปแล้ว
อันนี้เดี๋ยวเราจะทดสอบไขควงนะครับ แล้วก็เนี่ยโดยการไข สกรูหัวดำยิงไม้ที่ฝังอยู่ในเนื้อไม้นะครับ อันนี้เราจะถอดออกมา อุ้ย โอเค ไขใหม่ อันเนี้ยคือใช้ตัว สว่านยิงเข้าไปนะครับ เนี่ยก็จะไขออกมาได้ ก็ก็ใช้แรงนิดนึง อันนี้จะลองยิงเข้าอ่าจะลองไขเข้าไปใหม่ ถ้าเกิดเราไม่เจาะนำ เราอัดเข้าไปเลยเนี่ย มันจะไขได้ไหมนะครับ ก็ลองบิดดู คือว่ากำลังมันจะได้ไหม ไม้ก็เป็นไม้ยางนะครับ ก็ความหนาไอ้ความแข็งก็ปานกลางนะครับ ก็ ถือว่าไขได้นะครับ แต่ให้ไขสักสิบตัวเพื่อยึดอุปกรณ์เพื่อยึดอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห คงจะไม่ไหว อันนี้ก็บิดจนแบบ อื้อหือ กลัวมันหักมาก แต่ว่าดูแล้วมันแข็งแรงนะ มันไม่น่าหักง่ายขนาดนั้น ก็บิดเข้าไป แต่ไม่สุดนะครับ ไม่สุด คือแบบ คือเหมือนแบบพอหัวมันจมเข้าไป ในระดับสักประมาณสักครึ่งนิ้วอ่ะ มันเริ่มมีแรงเสียดทานที่เยอะมากจนแบบเราไม่สามารถหมุนได้แล้ว หัวกลัวหัวมันจะพัง อันนี้ก็หัวแบบ ก็ ก็เริ่มจะไปแล้ว อันนี้ก็เลยใช้ ไอ้ ปืนถอนออกมา แล้วก็ยิงให้ดูว่าเนื้อไม้แข็งประมาณไหนเนี่ย อัดปั้ง จมนะครับ อันนี้คือให้เทียบความแรงดู แรงมือกับแรงเครื่อง อ่า อันนี้มาลองตัดนะครับ ตัดเอ็นก่อนเลยอย่างแรก ใช้ตรงคมบางๆตัดปุ๊บก็ขาดปกตินะครับ เอ็นสิบปอนด์ ใช้ตรงเลื่อยตัดก็อ่ะขาดนะครับ อ่ะ อันนี้ไปลองเชือก เชือกล่มพาราคอตนะครับ ตัดปุ๊บก็ขาดสวยงาม อันนี้ใช้ตรง อ่า ฟันฉลามตัด ก็ตัดไม่สวยนะครับ คือแผลมันไม่สวย มันเหมาะกับอะไรที่มันเหนียวเหนียวแข็งแข็งอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือจะตัดสวยบอกเลย อย่าไปใช้ตรงฟันเลื่อยตัดนะครับ ให้ใช้ตรง หน้าเรียบตัด อ่ะ ลองอีกทีนะครับ มันก็จะสไลด์เหมือนเลื่อยครับ คือเหมือนเชือกแหว่งอะเนี่ย เชือกแหว่งนะครับ ไม่สวย ถ้าเกิดตรงใช้ตรงเรียบๆตัด อ่ะ แผลก็จะสวยประมาณนี้ ถ้าเป็นเชือกที่ตัดงานละเอียดก็ ให้ใช้ตรงด้านเรียบตัด อ่ะ มาลองเชือกหยาบๆมั่ง เชือก เชือกพวกปอพวกอะไรอย่างนี้นะครับ เชือกธรรมชาติ แผลก็สวยงามตามท้องเรื่อง เอาไปตรง ฟันเลื่อยตัด แผลก็ยับเยินอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตัดให้ขาดพอได้ ตัดให้สวยนี่ก็อย่าไปตัดมัน อ่ะ มาดูกระดาษนะครับ กระดาษ กระดาษแข็ง กระดาษกล่องนะครับ กระดาษกล่องรอนบางๆ แข็งๆนะครับ ก็โอ้ อันนี้ตรงนี้มันคมใช้ได้ แต่มัน มันไม่ได้คมหวานขนาดแบบ อ่า โกนหนวดได้นะครับ แต่ก็ตัดได้นะครับ เปิดกล่องพัสดุ เปิดกล่องอะไรเงี้ย ก็โอเค ใช้แทนคัตเตอร์ได้นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้คมหวานขนาดนั้น เพราะใบมันก็ค่อนข้างหนา ตัดได้ สไลด์ได้ แต่ก็ไม่ได้ดีมากนะ เหมาะกับงานที่แบบหนักๆกว่านี้มากกว่า พวกตัดกระดาษอะไรนี้มันน่าจะเป็นงานของคัตเตอร์นะครับ ก็มาตัดให้ดู แต่ก็เนี่ย คือคมมาใหม่ๆก็ อันเนี้ย อันเนี้ยผมเอาไปตัดเชือกตัดอะไรมาแล้วนะ ตัดเชือกตัดไม้มาแล้ว อันเนี้ยคือกลับมาที่ออฟฟิศแล้วก็เรามาลองสไลด์กระดาษดูว่าคมมันหายไหม เฮ้ย คมมันยังอยู่ ถือมันก็ มันก็รักษาความคมได้ดีนะครับ ก็ไม่ยุ่ยไม่อะไรมาก แต่ถามว่าคมจะหวานเหมือนพวกมีดต่อสู้แบรนด์ดังๆ ราคาหลายๆพันไหม บอกว่าไม่นะครับ แต่ก็ดีกว่ามีดจีน เขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นมีดแบรนด์จีน มีด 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 no brand แล้วกัน no name อ่ะ อันนี้ดี อันนี้ดี ดีกว่า เทียบกับราคาผมว่ามันคุ้ม อ่ะ ลองแทงให้ดูเลย เปิบเปิบนะครับ ก็ไม่ได้คม เอ้ย ไม่ได้แหลมขนาดแบบสะกิดได้ขนาดนั้น ก็ มีดใช้งานเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า
ปลอดภัย โอเค ประมาณนี้ใช้ได้ คมก็ไม่ได้เสียอะไรนะครับ ก็มีคราบกาวติดนิดหน่อยก็โอเค อ่ะ เรามาลองตัดเชือกนะครับ นี่เป็นเชือก เชือกล่ามเรือเลย เชือก เชือกทะเล พอดีไปทะเลมาแล้วเจอ มาลองตัดดูมันตัดเข้าไป อันนี้ใช้ตรงฟัน ฟันหยักนะครับ ฟันฉลามตัด มันเนี่ยเนี่ย ไอ้ฟันฉลามเนี่ยมันออกแบบไว้ตัดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ตัดเชือกทะเล ตัดอะไรที่มันเหนียวเหนียวพวกหวาย พวกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะว่ามีด มีด มีดเรียบๆมันตัดไม่ขาดนะครับเนี่ย ก็ถือว่าตัดดีมาก คือด้วยขนาดมีดขนาดนี้กับเชือกท่อนขนาดนี้ เชือกท่อนแบบประมาณครึ่งนิ้วอ่ะ มันก็ตัดดี แต่อันเนี้ยจุด จุดอ่อนของมีดกึ่งหยักผมบอกเลย อันเนี้ยที่ผมใช้มาหลายๆอันผมมีมีดกึ่งหยักเลย มันเหลาไม้แย่มาก มันตัดไม้ท่อนอันเนี้ยท่อนประมาณไม่ถึงนิ้วอ่ะ มันตัดแย่มาก คือเพราะว่าใบมันเนี่ยมันจะมีส่วนคมแค่ตรงครึ่งใบบน พอมันตัดเนี่ยมันไม่สามารถเฉาะไปได้แบบตรงๆ เพราะถ้าเกิดเฉาะไปมันจะโดนไอ้ตรงฟันฉลาม แล้วฟันฉลามมันจะล้ม มันก็จะไม่เหมาะกับการเอามาตัดไม้อย่างเงี้ยนะฮะ ฉะนั้นแบบไม้ท่อนนี้ถ้าเกิดจะตัดก็ต้องแบบ อ่า หมายถึงทุบ ทุบสันใบมันอะหาอะไรเคาะๆสันใบมันก็จะตัดได้ท่าประมาณอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็หักเอานะครับ ก็ ก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะ แต่พอเหลา เหลาก็ อื้อหือ มันก็ขัดขัดนิดนึงอะ คือเหมาะกับตัดมากกว่า ไม่เหมาะกับการเอามาเหลาอะไรอย่างนี้ ถ้าเหลาเนี่ยใช้ใบพวกใบเรียบอะไรเงี้ย ที่มันยาวๆสัก สามสี่ นิ้วอะ มันจะเหมาะกว่านะครับ ก็เนี่ยเหลาให้ดูว่ามันก็เหลาได้อะ แต่มันพอมันโดนฟันเลื่อยมันก็จะแบบติดๆหน่อยนะครับ ก็เป็นมีดอเนกอเนกประสงค์แล้วกัน ใช้งานได้หลายๆอย่างอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้
ให้ให้หนูใส่ก่อน เออเพื่อความปลอดภัย
เนี่ยเหลาก็แหลมเหมือนกัน โอเค ฟันก็ไม่ล้มอะไรนะครับ ก็คม ลองดูครับ ขอบคุณครับ